สวัสดีครับผมพิรชัชนะครับจากพิรชัชศักยบุตร Channel นะครับผม นะครับ อี พี นี้จะลองมาไล่เลียงนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ ความเป็นมาเกี่ยวกับกล่องดำ นะครับ หรือเครื่องดักฟัง จนนำเรื่องราวต่างๆสู่ความแตกแยกระหองระแหง ถึงขนาดว่าไม่ขอไปเหยียบที่นั่นหรือไม่เผาผีกันนะเกิดขึ้นจนวันนี้นะครับ นะครับก็จะไปโดย คร่าวๆดังนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการค้นพบเห็นนะครับเครื่องดักฟังโดยบังเอิญ นะครับที่อยู่คันโซลหน้าเหนือกระปุกเกียร์นะครับเป็นลักษณะ นะกล่องสีดำ นะลุงพลก็ยังยังนึกว่าเป็น power bank เลยนะครับ ยังคิดว่ามีใครเอามาหลงมาลืมบ้างหรือเปล่านะครับนะ ก่อนต่อมาจะรู้ว่านั่นคือเครื่องดักฟัง เดี๋ยวผมจะต่ออีกทีว่า เมื่อรู้แล้วอ่ะ ควรจะรู้สึกอย่างไร ก่อนนี้ อย่างที่ทราบนะภายหลังว่า บ้านลุงพลนะครับก็มี นะครับคุณหมอปลาเนาะนะครับ ที่ ได้ซื้อเครื่องวงจรปิด นะทีวีวงจรปิดนะครับไปติด ห้าตัวหรือหกตัวนะในบ้านนะลุงพล เพราะหวังดีว่าจะมีใครมาทำอะไรยังไง หรือใครมาก็จะได้รู้ได้เห็นนะครับ นะจะได้เป็นหลักฐานนะครับนะต่อมาเพราะเหตุนี้มันมีเรื่องค้นเจอนะครับเครื่องดักฟังขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วมันมีเรื่องก่อนนี้คือเกี่ยวกับ เงินบริจาคเกี่ยวกับ ครุฑเกี่ยวกับนาค เกี่ยวกับอะไรที่มันทำให้เกิดระหองระแหงมาเรียบร้อยแล้วว่าลุงพลไม่ฟังไม่ฟังคนนั้นบอกแล้วก็ไม่ฟังว่าอย่าทำ ก็มีการขุ่นเคืองกันมาโดยตลอดนะครับเรื่องเงินบริจาคนะ ต่อมานะครับเมื่อปรากฏมีเรื่องดักฟังขึ้นมาเสริมเข้ามา การแตกแยก ละเอียดยิบแล้วทีเนี้ยนะครับ เพราะว่าลุงพลนะครับโดยจิตใจเขาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าจิตตกมาตลอดเวลา การระแวงนะมีไปทั่วทุกคนไม่รู้ว่าใครมาเป็นอะไร นะนอกจากครอบครัวเขาแล้วเนี่ยนะครับใครที่เขาจะมาไว้ใจที่สุดขนาดนั้น แน่นอนครับ มี เอฟ ซี เยอะแยะครับนะที่ให้กำลังใจ แต่บุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมนะนะ ชื่อเสียงแบบไหนก็ไม่รู้นะแต่เอาเป็นว่าเป็นคนที่สังคมรู้จักนะครับได้เดินเข้าไปชัดๆเจนก็คือคุณหมอปลานะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าไปช่วยให้ลุงพล นะครับชนะคดีหรือไม่มีความผิดนะครับ ก็คือไปช่วยให้เกิดความสบายใจ นะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อมันระหองระแหงมาก่อนนี้แล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องเครื่องดักฟังมาประกอบ นะครับแล้วก็ลุงพลเมื่อรู้ว่าเป็นเครื่องดักฟังนะครับ เครื่องดักฟังยังมีเลยของใครมากล้าติดในรถเขา ถ้าจะมาติดทำไมไม่บอก สมมุติว่าจะเพื่อจะบอกว่า ติดไว้เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในรถอะไรประมาณนี้นะ เป็นการพูดที่มันก็ประหลาดอยู่นะจุดนี้เช่น ผู้ถูกกล่าวหากับผู้กล่าวหาคุณคิดว่าใครน่าจะป้องกันตัวเอง ก็ต้องผู้กล่าวหาครับต้องป้องกันตัวเองนะ แต่ผู้ถูกกล่าวหาจะใครจะมาทำร้ายผู้ถูกกล่าวหา พอพอพอเห็นประเด็นนะ ต่อมานะครับ ปัญหามันไม่จบแค่นั้น คือเรื่องมันเหมือนกับว่าเข้าใจผิดไปคนละประเด็น ลุงพลมีสิทธิ์สงสัยทุกคนนะ แม้แต่ตัวเองก็อาจจะสงสัย เพราะว่าเขาเกิด มันเป็นผลเสียต่อเขามาก เหมือนกับว่ามีใครรอบข้างเขาอยู่เนี่ย มาทำเครื่องดักฟังหรือเปล่า นะครับ เมื่อมีเครื่องดักฟัง ก็นึกได้ว่ามันมี มันมีเครื่องแอบดู ในเบื้องต้นในความเครียดของเขาเนี่ยนะก็ต้องคิดได้อย่างเดียวครับต้องเอาอะไรที่ไม่สบายใจออกก่อนดีกว่าเครื่องดักฟังก็มีแล้วเครื่องแอบดูก็มีแล้ว วงจรปิดเนี่ยมันสามารถติดแล้วดูในมือถือไงฮะ มันก็เลยเกิดความคิดนะลุงพลก็เกิดความคิดว่าให้เอาออกดีกว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เจ้าของที่มาติดเนี่ย ไม่พอใจแน่นอนครับไม่พอใจแน่นอนนะครับ ยิ่งระหองระแหงไปใหญ่ นะครับมีการสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาจนหมอปลา เข้าใจว่าลุงพลไปว่าเขาโดยตรงเลยนะครับว่าไม่ไว้ใจ หรือว่าว่าเขาเน่ะเป็นคนกระทำแบบนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับท่านทำไม กับเด็กๆทำไมไม่คุยกันให้รู้เรื่องภายใต้ความเมตตานะเพราะท่านบอกว่าสงสารเมตตา นะทำอะไรก็สงสารเมตตาทำไมต้องเกลียดนะ การเข้าใจผิดเกิดจากการระแวงของลุงพลทำไมท่านถึงหมดสิ้นเมตตาล่ะ ใช่ไหมครับนะครับ อ่ะต่อมา ปัญหามันมากไปกว่านั้นเพราะคือทีมงานหนึ่งไปออกข่าวออกข่าวระดับประเทศ ที่มีอิทธิพลต่อคนทั้งประเทศ ไปออกข่าวกันอย่างนั้นอย่างนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดว่าท่านพูดอะไรบ้างเอาเป็นว่าลุงพลเละในประเทศนี้เลยนะครับแทบไม่มีที่ยืนเลยนะครับ นะทำไมไม่คุยกันนะครับ จะได้จบง่ายๆนะครับภายใต้อ้างว่ามีความเมตตาต่อลุงพล ปรารถนาดีต่อลุงพลแล้วก็ สงสารลุงพล เพราะว่าการกระทำต่อมาคือมัน นอกจากอาจจะเข้าใจผิด หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มาพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณพร้อมจะทำลายลุงพลตั้งแต่วินาทีนั้นให้แดดิ้นไปแล้วนะครับ เมื่อคณะบุคคลได้อาศัย ทุนทางสังคมที่ใหญ่กว่าลุงพล แล้วมาออกสื่อขณะนั้นนะครับ คำพูดของท่านจะมีอิทธิพลต่อสื่อทั้งประเทศทันที เพราะว่าสื่อทั้งประเทศไม่ได้ คนมาพูดกับลุงพลแน่นอนครับเทียบกันไม่ติดครับต้นทุนทางสังคม เห็นตรงนี้นะฮะเห็นตรงนี้นะ ทีนี้ ในการสัมภาษณ์นั้นก็ มีข้อมูลว่าสื่อเขาเขียนนะฮะผมก็ไปเห็นนะฮะ ว่าท่านหมอปลาเนี่ยพูดชัดในรายการว่าที่เขาหมั่นไส้ลุงพลมากที่สุดก็คือเรื่อง นะเครื่องดักฟัง แล้วก็เกี่ยวกับไสยศาสตร์ นะครับ นะที่อาจว่าลุงพลมากล่าวหา ว่าทำไสยศาสตร์ อะไรก็ไม่แน่ใจนะผมก็ ได้ยินแบบนี้นะต่อมาเรื่องครุฑกับพญานาค ต่อมาเรื่อง ห้ามไม่ให้ทำการรับบริจาค นี่คือเรื่องมันอีลุงตุงนางมาระหว่างผู้ มีบุญคุณเนี่ยนะฮะ นะเริ่มจะ ไม่ชอบลุงพลที่ไม่อยู่ในกรอบ หรือไม่เป็นไปตามที่ตัวเอง อยากให้ทำหรือไม่อยากให้ทำนะครับ นะครับ ส่วนลุงพลก็ให้สัมภาษณ์ ไว้ดีหลายเรื่องนะครับ เช่น ในเรื่องเหล่านี้เนี่ย เขาจะพูดครั้งสุดท้ายว่าในเรื่องเหล่านี้ นอกจากคนสร้างบ้านของลุงพลแล้วเนี่ยก็จะมี คุณหมอปลาแล้วก็ภรรยาคุณหมอปลานี่แหละนะครับ ที่เขาไว้ใจที่สุด จึงไม่อยากเอามาพูดอีกนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญนะครับนะ เพราะว่าเครื่องดักฟังกลายเป็นปัญหา รุนแรงขึ้นแล้ว นะครับ ทางหมอปลาเองก็พูดว่าลุงพลเนี่ย คือคนสร้างเรื่อง เครื่องดักฟังขึ้นมาด้วยซ้ำ หมายว่ายังไงฮะ หนึ่งลุงพล ละแวงไปหมดแล้วอ่ะ คนที่ถูกใส่ร้ายกล่าวหาขนาดนั้นระแวงไปหมดแล้ว นะครับ ก็อยากคิดว่าใครจะสามารถนำเครื่องดักฟังไปไว้ตรงนั้นได้ นะครับ ทีนี้ อีกฝ่ายหนึ่งก็เลย ระแวงลุงพลว่าจะว่าเขา ต่อมา ทางหมอปลาก็พูดชัดว่า เชื่อว่าลุงพลสร้างเรื่องขึ้นมา เห็นข้อต่างยังครับ ทั้งสอง ถูกเครื่องดักฟังทำให้ มีการเข้าใจผิดไปคนละด้านนะครับ เข้าไปใจผิดไปคนละด้าน ถามว่า แสดงว่าอยากรู้ความจริงใช่ไหมครับอยากรู้ความจริงไวๆใช่ไหมครับว่าเครื่องดักฟังนั้น เป็นของใคร เพื่อจะ คล้ายๆว่ายกภูเขาออกจากอกซะ ถ้ามั่นใจว่าไม่ได้ทำนะ ต่อมานะครับ เรื่องเหล่านี้หายไปนาน จนมีท่านทนายสมเกียรตินำเรื่องนี้มาพูดขึ้นนะครับ ในวันหนึ่ง ผมจะถามท่านผู้ฟังว่า ลุงพลก็หวาดระแวงว่าใครเป็นคนนำมาวางไว้เพราะลุงพลคือผู้เสียหายโดยตรงกับเรื่องนี้ นะครับ ต่อมาคุณหมอปลา ควรจะดีใจจนออกนอกหน้าที่ สามารถจะล่วงรู้ได้แล้วว่าใครคือเจ้าของเครื่องดักฟังนั้นใช่หรือไม่ครับ ผมพูดถูกไหม เพราะว่า ทางหมอปลาก็บอกว่า หาว่าลุงพลสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา เมื่อท่านทนายนำความ ที่มาพูดว่าข่าวดีข่าวดีว่ารู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของเครื่องดักฟังบอกอาชีพบอกเพศเรียบร้อย ใครควรดีใจคือทั้งสองครับทั้งสองหนึ่งผู้เสียหายคือลุงพลเนี่ย ต้องดีใจแล้วล่ะ ถ้าผลออกมาจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าไม่ใช่ คนที่เขาคิดไว้ ต้องดีใจ เป็นสองเท่า ต่อมาทางคุณหมอปลาจะต้องดีใจสุดขีด ที่อยากให้เรื่องจริงปรากฏว่าไม่ใช่เขาใช่ไหมครับ คุณหมอปลาต้องโทรไปที่รายการ ท่านทนายสมเกียรติแล้วขอบคุณท่านทนายสมเกียรติที่ ติดตามเรื่องนี้จนได้กระจ่าง แต่ เรื่องตรงข้าม นอกจากไม่ดีใจแล้ว นะท่านก็ได้ไลฟ์สด ทันทีในเวลาต่อมาว่า ไปรู้ได้ยังไง นะครับ เข้าไปรู้ได้ยังไงนะครับ นะ เข้าไปรู้ได้ยังไง คำนี้มัน กลายเป็นว่าเรื่องมันโอละพ่อ นะครับท่านทนายสมเกียรติ ทัวร์ลง ทัวร์ลงแปลกไหมฮะ ผู้ถูกกล่าวหาที่ไปฟ้องหมิ่นลุงพล ว่าลุงพลหมิ่นตัวเองเนี่ย ควรจะดีใจที่เรื่องนี้มันจะปรากฏให้ชัด ใช่ไหมฮะ เออนะฮะ ถ้ารู้ความจริงขึ้นมาเมื่อไหร่ จะได้เคลียร์กับลุงพลไงกอดกันเลย นะครับ ท่านเข้าใจผิดว่าลุงพล ใส่ร้ายหมิ่นประมาทว่าเป็นคน เป็นคนทำขึ้นมา การรู้ว่า จะจริงหรือไม่จริงแต่ว่ามีคนมาพูดว่ารู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของ ท่านต้องเหมือนยกภูเขาออกจากอก ท่านต้องไปสนับสนุนท่านต้องขอบคุณว่าขอบคุณมากเลยนะครับหรือดีใจออกนอกหน้าแล้วล่ะนะครับส่วนที่เหลือ ก็ว่าไปว่าเรื่องนี้จะจบยังไง นะครับและเมื่อ เหตุการณ์มันตรงกันข้ามไม่ดีใจแล้วเนี่ย ทัวร์ลงท่านทนายจนท่านทนายต้องมา ออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าท่าน ก็บอกว่าท่านไม่ได้พูดว่าเป็นใครด้วยซ้ำคนไม่ดีใจกับเครียดนะ ไม่ได้บอกว่าเป็นใครด้วยซ้ำแปลกมากนะทำไมต้องเครียดนะครับ วันนั้นใครก็ฟังว่าท่านทนายไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ พอท่านทนายสมเกียรติออกมาแล้ว มีคนมาตั้งข้อสงสัยเชิงถามว่า แล้วรู้ได้ยังไง แล้วรู้แล้วแจ้งความหรือยัง รู้ได้ยังไงรู้ว่าเป็นใครแจ้งความหรือยัง ทำไมถึงถามว่าแจ้งความหรือยังถ้ารู้ความจริง เรื่องนี้ ถ้าใครรู้ว่าเป็นของตัวเอง ต้องเข้าไปติดต่อหรือไปเคลียร์ซะ ไปเคลียร์ซะ กล้ากล้าไปเคลียร์ไหมแต่ไม่กล้าถ้าไม่กล้า เขาก็จะดำเนินตามขั้นตอนต่อไปทางกฎหมาย นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องเครียดด้วยนะ ถ้าท่านทนายพูดขนาดนั้นน่ะ ท่านก็จะทำของท่านท่านก็จะรับผิดชอบของท่านไป นะครับ นะส่วนคนที่ได้ยินได้ฟังต้องสนับสนุนนะฮะ ต้องอย่าให้จับ เจ้าของเครื่องดักฟังให้ไว นะครับควรดีใจด้วยที่ว่า ท่านทนายสามารถ ได้ข้อมูลมาแล้วว่าเป็นใคร ลุงพลแน่นอนครับอยากรู้ นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ได้สงสัยคนที่เขา นะมีมีพระคุณกับเขา ส่วนคนมีพระคุณกับเขาต้องดีใจสุดขีด หัวทิ่มหัวตำถึงขนาดต้องโทรไปหาท่านทนายสมเกียรติเลยว่า ขอบคุณครับที่ช่วยนะครับขอบคุณครับที่ช่วยนะครับ อย่างนี้จึงจะถูกต้อง นะครับต้องไม่มีการหวาดระแวงต้องไม่มีการอะไรทั้งสิ้นแล้ว คือต้องให้รู้ว่าเจ้าของเป็นของใครถ้ามั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำนะ เพราะ ขนาดไป แจ้งตำรวจ เกี่ยวกับลุงพลไปไปหมิ่นนะ อันนั้นคือเครื่องหมายว่า ท่าน จะบอกสังคมว่าไม่ใช่ท่าน ใช่ไหม เมื่อรู้ว่ามีผู้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ มันก็บอกว่าไม่ใช่ท่าน แน่ๆแล้วใช่ไหมเพราะท่านก็มั่นใจว่าไม่ใช่ท่าน แล้วทำไมไม่ให้ความร่วมมือไม่สนับสนุน อันนี้ก็แปลกนะ โอเคครับก็ให้คิดประมาณนี้นะ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ